ลงมาก็เทียนหมด ลงไปมันจะจบไป อีกเครื่องเตะ นั่งมาพอดีก็
วันเกิดใครวันเกิดใคร
เพชรพลอย
อีเล็บ
ก็จะเป็นแบบเดาเดา
เพิ่งบอก วันเกิดพี่เพชรพลอยใช่ไหมวันนี้
มันจะหมดยัง แล้วจะให้แม่พลอยร่วมอวยพรด้วยนะครับ ตอนนี้น่ากินมากเลยครับเหมือนคนมารดน้ำมันพายอ่ะ
ไป
อันนี้คือคนจะมารอให้เป็นประเด็นเพชรพลอยนะครับ อันนี้เป็นประเด็นพี่เพชรพลอย แต่จบแล้วขอบคุณมากนะครับ
วันเกิดเฮียเหรอ
ลงมาแล้วครับลงมาแล้วลงมาแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณเจ๊ก่อยนะครับที่สารอำเภอขอบคุณ
ป้าป๋าฮอตดี ป้าป๋าฮอตดี นางเอกปันปัน
สวัสดีค่ะป้า
นางเอกออมแอ
เจ้าของผลงานเพลงหัวแป้งมาจากไหน
พระเอกนัทสุรยือ นัทสุรยือ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
วันนี้วันเกิดเพื่อนรักน้องเพชรพลอยนะครับกับเค้กอันนี้ก็พี่ตาฝากมาให้
พี่ตาฝาก
บอกมาให้ตาก็คือสบายให้ ให้มีความสุขมากๆมีเงินมีทองหลังรวยใส่
ปังปังค่ะ
แม่ปอผู้เฒ่าผู้แก่อวยพรแน่
แข็งแรงนะลูกหลานเด้อแม่เฒ่าก็มวยลูกขอบคุณค่ะ
องอิงหน่อยองอิงหน่อยองอิงเป็นคนจุด เทียนให้เลย
ขอบคุณหลานนะคะ
น้องรักน้องหยือหน่อย
ยื้อหน่อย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 เร็ว
ก็ขอให้พี่มีแฟนคลับเยอะขอให้มีแต่คนรักคนเมตตา ขอให้มี มาลัยเยอะๆล้นคอเลย ขอให้เป็นที่รักของแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
Happy birthday
to you.
ขอบคุณนะคะ
น่ารักไหม
มีความสุขมากๆนะ
ขอให้เป็นเบียร์เด้อขอให้เป็นเบียร์